ครับเรียนเชิญท่านกำนันท่านนายก
คณะ ได้เดินทางมาออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้จังหวัดลำปางเป็นนครแห่งความสุข เป็นเมืองน่าอยู่
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมทีมงานและคณะ
ต่อปวงชนชาวไทย จังหวัดลำปางจึงได้กำหนดจัดงานบริการของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรสาธารณกุศลตามสาขาอาชีพของภาคเอกชน ซึ่งในวันนี้มีส่วนราชการ
ที่ได้มีโอกาส ออกมา เยี่ยมอำเภอวังเหนือ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าทีม ในการดูแลปัญหาหมอกควันจังหวัดลำปาง
ครับลำดับ ครับลำดับถัดไป
รถเข็นนะครับ จำนวนหนึ่งคนคือนางติ๊ก บัวสูงนะครับผม ครับ ท่านเอามาตั้งแถว แล้วก็ทยอยของมาเลยครับ ทยอยของมาเลยครับ เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านนายกเหล่ากาชาด กรรมการเหล่ากาชาด กิ่งกาชาด ท่านหัวหน้าส่วนนะครับ มอบสิ่งของให้ ครับผม พร้อมแล้วครับ ด้านหลังส่งมอบด้านหน้านะครับ ส่งให้ท่านที่อยู่ด้านหน้า ส่งให้ท่านที่อยู่ด้านหน้าเลยครับ ส่งมอบให้กับผู้รับมอบสิ่งของนะครับ กับพี่น้อง ครับ ท่านสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอวังเหนือ หัวหน้าส่วนนะครับ ช่วยมอบต่อนะครับ
ตี้หื้อเปิ้นได้เข้ามารับเอาของนะครับ บ่ว่าจะเป็นผ้าห่มหรือว่าถุงยังชีพต่างๆ นะครับ จะได้มีทั้งหมดอยู่
คือถ้าโอน
ครับ จากนั้นก็จะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ของจังหวัดลำปางครับ ในการสนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ครับ